เดี๋ยวเราช่วยกันเชียร์นะครับว่าทีมไหน จะคว้ารางวัลไป
ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ท่านท่านเตรียมตัวชาวนาเต็มที่มอบศิลปินแห่งชาตินะคะแม่ขวัญจิตศรีประจันค่ะที่จะมาขับกล่อมตอนที่ทุกท่าน มาในแปลงนาส่วนพระองค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งนะคะในแต่ละท่านเนี่ยก็ในส่วนแต่ละครั้งแต่ละครั้งนะคะที่เราทำกิจกรรมนั้นนะคะสี่ครั้งด้วยกันนะคะถึงจะเสร็จสิ้นในการนะคะไม่ ไม่เคยได้เห็นเพราะว่าไม่เคยเกี่ยวข้าวแล้วก็มีเสียงเพลงขับกล่อมวันนี้นะคะ
นายไพศาลสังมงคล เกษตรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในนามของคณะกรรมการโครงการปลูกข้าวกินเอง จังหวัดพระนครศรีห้าสิบเจ็ดซึ่งจัดทำโครงการเป็นปีที่สามแล้ว โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริม
วันนี้ก็เป็นครั้งที่สาม ในโครงการปลูกข้าวกินเอง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่เราได้มาพบกัน เราก็เชื่อว่าสามครั้ง ที่ท่านจะได้ทำกิจกรรมเกี่ยวกับการ
การด้วยเนาะนะครับ
ท่านคะต้องหาคนผัดไหมคะท่าน
เอาละครับสำหรับการแข่งขันตามตามข้าวฝัดข้าวนะครับกรณีด้วยกันนะครับกรณีแรกก็คือ
ท่านต้องฝัดด้วยนะคะต้องให้ครบให้ครบ
ตามแล้วฝัดด้วยนะครับเพื่อจะได้ข้าวสารนะครับวันนี้เราจะเอาข้าวตัวนี้มาหุงกันในวันนี้นะครับ
ค่ะนี่เป็นยังไงฝัดเปลือกออกหมดด้วย ท่านท่านผู้ว่าลองอีกสักรอบไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวของท้องหมด
เดี๋ยวหกหมดใช่ไหมคะ
ไหวไม่ไหวแล้ว
อันนี้ ท่านผู้ว่าบอกว่านึกว่าทำโจ๊กตำซะแรงเลยไม่บุบบุบซะแล้ว
เลยไม่ได้ตั้งตัว
ตำตำตำแรงไปมันก็จะแหลกค่ะต้องเบาๆ
เป็นข้าวท่อนเลยเป็นข้าวท่อน
ทำโจ๊กได้เลย
มีเทคนิคตำข้างๆ
เมื่อกี้ไม่บอกว่าจะหุงข้าวเนี่ยนึกว่าจะทำข้าวโจ๊ก
จะดีฮะอย่างอย่างนี้เป็นจมูกข้าวคนสูงอายุทานง่ายครับ
เหมาะสำหรับคนสูงวัย
ครับช่วงนี้
อีกไม่กี่นาทีแล้วครับ ตึ๊บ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  โอ้ อีก ได้อาบอน เออเอา เป็นดังคำทองของพี่น้องชาวไทย เหลือเวลา
ไม่ได้หยิบ มองมองอยู่ว่า เอ๊ะเขา แจกให้ใส่หรือเปล่า
จัดดี ว่าราชการในจังหวัดอยุธยาจะจัดอย่าง กินเองจากน้ำถึงมาสามปี จะเป็นอย่างนี้ ทางรำลึกโอกาสต่างๆที่ท่านยังสร้างคือ เพื่อให้คนได้รู้ว่าอยุธยาทำ หน่วยงานนี้หรือหน่วยงานนั้นจะมาเชิญท่านเอาไป ท่านไปอยู่กระทรวงไหนก็ตามพวกเราจะจำท่านไว้ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในอยุธยาปกปักรักษาผู้ว่าไว้